วันอังคารที่ 25 มีนาคม 2568 ระหว่างเวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ณ ชั้น 15 อาคารเฉลิมพระบารมีคณะแพทยศาสตร์ มช. เปิดตัวห้องคลอดแห่งใหม่ ยกระดับมาตรฐานการดูแลแม่และทารกที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มความปลอดภัยความสะดวกสบายให้กับคุณแม่และทารกแรกเกิดโดยเน้นเทคโนโลยีที่ทันสมัย และมาตรฐานการดูแลระดับสูง เพื่อให้ประสบการณ์การคลอดเป็นไปอย่างราบรื่น และปลอดภัยที่สุด ณ ชั้น 3 อาคารผ่าตัดสูติกรรมคณะแพทยศาสตร์ มช. รองศาสตราจารย์ นายแพทย์นเรนทร์ โชติรสนิรมิต คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มช. เปิดเผยว่า เนื่องมาจากห้องคลอดของหน่วยคลอดและหน่วยผ่าตัดสูตินรีเวช โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ได้เปิดให้บริการแก่สตรีตั้งครรภ์และผู้ป่วยทางนรีเวชมาเป็นระยะเวลายาวนานกว่า 60 ปี จึงถึงเวลาต้องปรับปรุงทางกายภายเพื่อให้รับบริการได้ประโยชน์สูงสุด โดยห้องคลอดปรับปรุงใหม่นี้ถูกออกแบบตามแนวคิด ระบบทางเดียว โดยแยกของสะอาดและของสกปรกออกจากกันลดความเสี่ยงต่อการปนเปื้อน พร้อมทั้งใช้วัสดุตกแต่ง เช่น ผนัง และฝ้าเพดานที่มีพื้นผิวเรียบรอยต่อน้อย เพื่อลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรีย นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบควบคุมอุณหภูมิความชื้น และแรงดันอากาศ รวมถึงระบบไหลเวียนและกรองอากาศ เพื่อให้บริเวณเตียงคลอดมีอากาศสะอาดปราศจากเชื้อโรค นอกจากนี้ห้องคลอดใหม่ ยังมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ทันสมัย รองรับการคลอดทุกรูปแบบ รวมถึงภาวะฉุกเฉินห้องพักสำหรับคลอดที่เป็นส่วนตัวออกแบบ ให้เหมาะกับการผ่อนคลายของคุณแม่ โดยมีทีมแพทย์และพยาบาลผู้เชี่ยวชาญดูแลตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมระบบดูแลทารกแรกเกิดแบบครบวงจรป้องกันภาวะแทรกซ้อน และส่งเสริมพัฒนาการตั้งแต่แรกเกิดภายในห้องคลอดยังติดตั้งอุปกรณ์ที่ทันสมัยทั้งระบบไฟฟ้า และเครื่องมือทางการแพทย์ที่ได้มาตรฐานระดับสากล ซึ่งไม่เพียงช่วยเสริมความปลอดภัยในการรักษาของผู้เข้ารับบริการเท่านั้น แต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนการสอนทางการแพทย์ ให้ผู้เรียนและผู้ปฏิบัติงานสามารถฝึกปฏิบัติในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และทันสมัย การเปิดตัวห้องคลอดนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของคณะแพทยศาสตร์ มช. ในการยกระดับมาตรฐานการให้บริการทางการแพทย์และการศึกษาด้านสูติศาสตร์ เพื่อความปลอดภัย และคุณภาพสูงสุดแก่ทั้งบุคลากรและผู้รับบริการ รองศาสตราจารย์นายแพทย์กิติพัฒน์ เจริญขวัญ หัวหน้าภาควิชาสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยา คณะแพทยศาสตร์ มช. เปิดเผยว่า หน่วยคลอด โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ พร้อมในการให้บริการสตรีตั้งครรภ์ทุกรายที่มาคลอดทั้งรายที่มีความเสี่ยงต่ำและความเสี่ยงสูง ทั้งการคลอดแบบธรรมชาติ การคลอดโดยใช้อุปกรณ์พิเศษ ช่วยและการผ่าตัดคลอด ทั้งนี้ภาวะตั้งครรภ์เสี่ยงสูง หรือภาวะแทรกซ้อนที่พบได้บ่อย 10 อันดับแรกในสตรีตั้งครรภ์ที่มาคลอดในปี พุทธศักราช 2567 ได้แก่โรคเบาหวาน ภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กความดันโลหิตสูง ครรภ์เป็นพิษ ทารกโตช้าในครรภ์ทารกท่าก้นน้ำเดินก่อนกำหนดติดเชื้อไวรัสตับอักเสบเนื้องอกมดลูกคอพอกเป็นพิษ และโรคเกาะต่ำบ่อยครั้งที่ภาวะเหล่านี้ส่งผลให้เกิดการคลอดก่อนกำหนด ซึ่งคิดเป็น18%ของการคลอดทั้งหมด ในปีพุทธศักราช 2567 รวมถึงเพิ่มความจำเป็นในการผ่าตัดคลอดอีกด้วยภาควิชาสูติศาสตร์ และนรีเวชวิทยา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมส่งมอบการดูแลที่ปลอดภัย ให้กับมารดาและทารกรวมถึงผู้ป่วยทางนรีเวชด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าโดยทีมแพทย์และบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญสูง ด้านรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงเฟื่องลดาทองประเสริฐอาจารย์ประจำหน่วยเวชศาสตร์ มารดาและทารกภาควิชาสูติศาสตร์ และนรีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์ มช. เปิดเผยว่า ศูนย์วินิจฉัยทารกในครรภ์ Fetal Diagnostic Center หรือ Fetal Center เป็นศูนย์ที่ให้บริการตรวจคัดกรองวินิจฉัย และดูแลรักษาทารกตั้งแต่อยู่ในครรภ์จนถึงช่วงแรก หลังคลอดครอบคลุมทั้งขั้นพื้นฐานและขั้นสูง พร้อมทั้งเป็นศูนย์กลางด้านวิชาการและการฝึกอบรม เพื่อพัฒนาผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ทารกในครรภ์และส่งเสริมการวิจัยอย่างต่อเนื่อง จุดเด่นของศูนย์คือสามารถตรวจคัดกรองความผิดปกติของทารกตั้งแต่ไตรมาสแรก ตรวจโรคทางพันธุกรรม เช่นทาลัสซีเมียกลุ่มอาการดาวน์ และโรคหายากอื่นๆ โดยการเจาะชิ้นทั้งนี้ศูนย์วินิจฉัยทารกในครรภ์คณะแพทยศาสตร์ มช. เป็นศูนย์ที่ให้บริการตรวจชิ้นเนื้อมากที่สุดในประเทศ ศูนย์ยังมีความเชี่ยวชาญด้านหัตถการเฉพาะทางเช่น การเจาะเลือดสายสะดือของทารกในครรภ์เพื่อตรวจวินิจฉัยโรคที่ซับซ้อน โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยระดับนานาชาติ นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์เดียวในภาคเหนือที่สามารถรักษาทารกในครรภ์โดยการเติมเลือดหรือการส่องกล้องรักษาครรภ์แฝดที่มีภาวะแทรกซ้อน ทั้งนี้เพื่อให้มารดาที่ตั้งครรภ์ได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด และดำเนินการคลอดอย่างปลอดภัยที่สุด สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน
จุดเด่นของเราก็คือว่าเราดูตั้งแต่ จะเรียกว่าเริ่มแต่ปฏิสนธิเลยก็ได้นะคะ จริงๆแล้วอย่างเช่น เราตั้งครรภ์ในมดลูกหรือนอกมดลูก สิ่งพวกนี้เราสามารถดูได้นะคะ หรือพัฒนาการเด็กตั้งแต่อายุครรภ์น้อยๆ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนไปจนถึงคลอดนะคะ ถ้าเจอตรงจุดไหนที่มันผิดปกตินะคะ หรือรักษาได้เราก็จะดูแลให้ก่อน ตั้งแต่ในท้อง ประกอบกับว่าตอนใกล้คลอดหรือช่วงระยะคลอดเนี่ยเราก็จะประสานกับกุมารแพทย์ค่ะทารกแรกเกิดซึ่งมีความเชี่ยวชาญส่วนใหญ่ก็เป็นอาจารย์แพทย์ทั้งนั้น อาจารย์ก็จะทราบว่าในกรณีแบบนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษอย่างไรค่ะ เพื่อเตรียมพร้อมตั้งแต่แรกเตรียมห้อง NICU เด็กไว้ให้ รวมไปถึงบางครั้งบางกรณีเราเตรียมถึงขั้นผ่าตัดเด็กหลังคลอดค่ะ เตรียมห้องผ่าตัดเตรียมไว้เลยนะวันที่คลอด เป็นการเตรียมพร้อมที่ต้องใช้ทีมงานเยอะ แต่ว่าก็พร้อมที่สุดสำหรับเด็กคนนั้นที่จะเกิดมาค่ะ ถ้าศูนย์ทารกในครรภ์ของเราเนี่ยเรามีความพร้อมในการวินิจฉัยทารกในครรภ์ในทุกรูปแบบนะคะแล้วก็สามารถวินิจฉัยทารกในครรภ์ได้ตั้งแต่ระยะแรกๆเลยค่ะ อย่างเช่น ถ้าศูนย์อื่นหรือโรงพยาบาลอื่นทั่วไปเนี่ยสามารถรักษาหมายถึงว่าวินิจฉัยได้ตอนอายุครรภ์5 เดือนหรือ 6 เดือนอะไรประมาณนี้นะคะ ที่เราเนี่ยสามารถวินิจฉัยได้ตั้งแต่ 3 เดือนนะคะซึ่งบางโรคเนี่ยอาจจะหายากนะคะ เป็นโรคที่เจอน้อย โรคที่วินิจฉัยยากนะคะ เราก็จะรับส่งต่อจากโรงพยาบาลอื่นๆนะคะ หรืออย่างบางโรคที่โรงพยาบาลอื่นๆ ไม่สามารถที่จะอย่างเช่นเจาะชิ้นเนื้อรกหรือเจาะเลือดสายสะดือลูกที่ทำไม่ได้ของเราก็จะทำได้ค่ะ ก็จะถูกส่งต่อมา